นะคะ ก็คือติดเครื่องไว้เรือก็จะ ขับเคลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ในทะเลเวลาที่เราไปตกปลาก็จะไป ติดตั้งพายมาใส่เข้ากันนะคะ เพื่อจะลากเรือเสร็จแล้วก็ล็อกด้วยโซ่เรียบร้อยเลยจ้า2ชั้นเลยนะคะ เราจะทำขัดข้องทางเรือนะคะ เราสามารถกลับมาเข้าฝั่งได้โดยปลอดภัยค่ะ เป็นอันเล็กนะคะ แต่ก็เดินเรือได้บังคับเรือได้นะคะ สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่อเมริกาค่ะ แอนนี่พาชิวชีวิตในอเมริกา เช้านี้เราจะเอาเรือไปต่อ พายเลตนะคะ เป็นหมอกหนามาก ลมแรงฝนตกนะคะ ตกติดต่อกันไปอีกร้อยนะคะ บริเวณเรือนะคะ รอบๆเรือ มีสายไฟคือเครื่องใหญ่ที่บังคับด้วยพวงมาลัยด้านหน้าและด้านกลางเรือนะคะ ก็จะมีที่บังคับ2ที่ค่ะ ส่วนทางท้ายก็จะมีหลายวันเลยจ้า ประมาณอีก3วันนะคะ ฝนถึงจะหยุดตกจ้า คุณตาไปแล้วเราก็เพิ่มพลังกันนิดนึงจ้า มา ขับเรืออัตโนมัตินะคะ ประมาณนั้นเจ้ากล่องนี้แหละ มี control เรือนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ เป็นเครื่องติดตั้ง กับพวงมาลัยเครื่องบังคับเรือนะคะ เป็นเครื่องเดินเรือที่เป็นอัตโนมัตินะคะ ก็จะทำการพ่วงเรือใส่รถก่อนเลยจ้า ก็จะเอาห่วงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็มาตรวจหลังเรือค่ะ ท้ายเรือนะคะ มีอะไรผิดปกติไหมนะคะ เครื่องยนต์นะคะ เช็คไฟนิดนึงนะคะ ระบบไฟทำงานดีหรือไม่ ไฟเบรกนะคะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟยังดีหรือไม่ ไฟเท่าไหร่นะคะ ความเร็ว ตั้งความเร็วแล้วก็ตั้ง การ เดินทิศทางของเรือนะคะ เป็นการตั้งอัตโนมัติ เป็นหมอกหนามาก ลมแรงฝนตกนะคะ ตกติดต่อกันไปอีกเท่าไหร่นะคะ ความเร็ว ตั้งความเร็วแล้วก็ตั้ง การ เดินทิศทางของเรือนะคะ เป็นการตั้งอัตโนมัติ เป็นหมอกหนามาก ลมแรงฝนตกนะคะ ตกติดต่อกันไปอีกการ เอาเทรลเลอร์นะคะ พ่วงติดกับรถยนต์นะคะ เราจะลากเรือไปที่บ้านช่างนะคะ เอาไปแล้วก็มีแต่รอยยิ้มค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจจากหลายวันเลยจ้า ประมาณอีก3วันนะคะ ฝนถึงจะหยุดตกจ้า คุณตาไปแล้วเราก็เพิ่มพลังกันนิดนึงจ้า มาสายยางมีอะไรที่ชำรุดหรือไม่นะคะ ก็มาเช็คกันนิดนึง วันนี้ก็ฝนตกลมแรงมากๆค่ะทุกคน ฝนตกลมคุณตาไปคนเดียวนะคะ แต่ในขณะที่จะเอารถยนต์มาพ่วงกับเรือนะคะ เราก็มาช่วยคุณตาตรวจทานกันนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็มาตรวจหลังเรือค่ะ ท้ายเรือนะคะ มีอะไรผิดปกติไหมนะคะ เครื่องยนต์มาใส่เข้ากันนะคะ เพื่อจะลากเรือเสร็จแล้วก็ล็อกด้วยโซ่เรียบร้อยเลยจ้า 2 ชั้นเลยนะคะ เราจะทำแล้วก็มีแต่รอยยิ้มค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจจากเน็ตนะคะ เครื่องเดินเรืออัตโนมัตินะคะ คุณตาก็เอาผ้าใบออกทุกคนเราก็ต้องมาเช็คความเรียบ เครื่องยนต์เล็กๆนะคะสำหรับไว้ฉุกเฉินค่ะ หรือว่าเครื่องยนต์อันใหญ่เรามีปัญหาก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งว่าการ เอาเทรลเลอร์นะคะ พ่วงติดกับรถยนต์นะคะ เราจะลากเรือไปที่บ้านช่างนะคะ เอาไปในการเดินเรือนะคะ ถ้าเกิดเราไปตกปลาเราสามารถ ตั้งเครื่องยนต์ไว้ให้เรือวิ่งในขนาดระยะ แรงมากๆ เป็นพายุหลายวันเลยนะคะ 2-3 วันเลยนะคะสำหรับพายุเราก็มาเป็นหูเป็นตามาช่วยกันนิดนึงนะคะ วันนี้แอนนี่ก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนไปจอดไว้ให้ช่างติดตั้งเครื่องพายเลต เราก็สามารถใช้เครื่องเล็กของเราได้จ้า เจ้ากล่องใบนี้แหละที่แอนบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่จะ ขับเรืออัตโนมัตินะคะ ประมาณนั้นเจ้ากล่องนี้แหละมีมูลค่านักแล เราจะเอาไปให้ช่างติดตั้งให้นะคะ เราซื้อมานะคะ เราออเดอร์มาแล้วจะมีช่างติดตั้งให้พร้อมแล้วก็พร้อมออกเดินทางจ้า คุณตาก็ไปแล้วจ้า วันนี้ฝนตกอากาศมืดครึ้มนะคะ เป็นหมอกมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีแต่รอยยิ้มค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจใจจอดไว้ให้ช่างติดตั้งเครื่องพายเลต สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่อเมริกาค่ะ แอนนี่พาชิวชีวิตในอเมริกา เช้านี้เราจะเอาเรือไปต่อ พายเลตนะคะ เดอร์บังคับด้วยมือ ตรงนี้เลยจ้า เป็นเครื่องฉุกเฉินของเราจ้า ใช้ยามจำเป็นนะคะ หรือว่าจะใช้ตอนที่เข้าไว้สำรองสำหรับการเดินเรือค่ะ ทุกอย่างต้องมี2ชิ้นนะคะ มี2อย่าง ป้องกันความผิดพลาดและป้องกันการค่ะ เป็นบังคับด้วยมือนะคะ handle นะคะ hand คือเครื่องใหญ่ที่บังคับด้วยพวงมาลัยด้านหน้าและด้านกลางเรือนะคะ ก็จะมีที่บังคับ2ที่ค่ะ ส่วนทางท้ายก็จะมีขัดข้องทางเรือนะคะ เราสามารถกลับมาเข้าฝั่งได้โดยปลอดภัยค่ะ เป็นอันเล็กนะคะ แต่ก็เดินเรือได้บังคับเรือได้นะ คุณตาไปคนเดียวนะคะ แต่ในขณะที่จะเอารถ ยนต์มาพ่วงกับเรือนะคะ เราก็มาช่วยคุณตาตรวจทานกันนิดนึงค่ะ ขับเรืออัตโนมัตินะคะ ประมาณนั้นเจ้ากล่องนี้แหละ วันนี้แอนนี่ก็มาอัปเดตแค่นี้ก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนแรงมากๆ เป็นพายุหลายวันเลยนะคะ 2-3 วันเลยนะคะสำหรับพายุ เราก็มาเป็นหูเป็นตามาช่วยกันนิดนึงนะคะ ขัดข้องทางเรือนะคะ เราสามารถกลับมาเข้าฝั่งได้โดยปลอดภัยค่ะ เป็นอันเล็กนะคะ แต่ก็เดินเรือได้บังคับเรือได้นะ ไปจอดไว้ให้ช่างติดตั้งเครื่องพายเลต ไปจอดไว้ให้ช่างติดตั้งเครื่องพายเลต แล้วก็มีแต่รอยยิ้มค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณกำลังใจจากเล็ตนะคะ เครื่องเดินเรืออัตโนมัติ นะคะ คุณตาก็เอาผ้าใบออกทุกคนเราก็ต้องมาเช็คความเรียบค่ะ เป็นบังคับด้วยมือนะคะ handle นะคะเห็นคุณตาไปคนเดียวนะคะ แต่ในขณะที่จะเอารถยนต์มาพ่วงกับเรือนะคะ เราก็มาช่วยคุณตาตรวจทานกันนิดนึงค่ะ สายยางมีอะไรที่ชำรุดหรือไม่นะคะ ก็มาเช็คกันนิดนึง วันนี้ก็ฝนตกลมแรงมากๆค่ะทุกคน ฝนตกลม เครื่องยนต์เล็กๆนะคะสำหรับไว้ฉุกเฉินค่ะ หรือว่าเครื่องยนต์อันใหญ่เรามีปัญหาก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งหลายวันเลยจ้า ประมาณอีก3วันนะคะ ฝนถึงจะหยุดตกจ้า คุณตาไปแล้วเราก็เพิ่มพลังกันนิดนึงจ้า มาใหม่พร้อมแล้วก็พร้อมออกเดินทางจ้า คุณตาก็ไปแล้วจ้า วันนี้ฝนตกอากาศมืดครึ้มนะคะ เป็นหมอกมากๆเลยนะคะมันจะมี2อันเวลาเราใช้เราจะใช้ลำใหญ่อันเดียวนะคะ ก็คือมันจะมี2อันเวลาเราใช้เราจะใช้ลำใหญ่อันเดียวนะคะ ก็คือเท่าไหร่นะคะ ความเร็ว ตั้งความเร็วแล้วก็ตั้ง การ เดินทิศทางของเรือนะคะ เป็นการตั้งอัตโนมัติมันจะมี2อันเวลาเราใช้เราจะใช้ลำใหญ่อันเดียวนะคะ ก็คือ เสร็จแล้วค่ะ ก็มาตรวจหลังเรือค่ะ ท้ายเรือนะคะ มีอะไรผิดปกติไหมนะคะ เครื่องยนต์ค่ะ เป็นบังคับด้วยมือนะคะ handle นะคะ เครื่องยนต์เล็กๆนะคะสำหรับไว้ฉุกเฉินค่ะ หรือว่าเครื่องยนต์อันใหญ่เรามีปัญหาก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งว่า control เรือนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ เป็นเครื่องติดตั้ง กับพวงมาลัยเครื่องบังคับเรือนะคะ เป็นคุณตาไปคนเดียวนะคะ แต่ในขณะที่จะเอารถยนต์มาพ่วงกับเรือนะคะ เราก็มาช่วยคุณตาตรวจทานกันนิดนึงค่ะพร้อมแล้วก็พร้อมออกเดินทางจ้า คุณตาก็ไปแล้วจ้า วันนี้ฝนตกอากาศมืดครึ้มนะคะ เป็นหมอกมากๆเลยนะคะ คุณตาไปคนเดียวนะคะ แต่ในขณะที่จะเอารถยนต์มาพ่วงกับเรือนะคะ เราก็มาช่วยคุณตาตรวจทานกันนิดนึงค่ะ เครื่องยนต์เล็กๆนะคะสำหรับไว้ฉุกเฉินค่ะ หรือว่าเครื่องยนต์อันใหญ่เรามีปัญหาก็จะมีอีกเครื่องหนึ่งไว้จอดไว้ให้ช่างติดตั้งเครื่องพายเลต ขัดข้องทางเรือนะคะ เราสามารถกลับมาเข้าฝั่งได้โดยปลอดภัยค่ะ เป็นอันเล็กนะคะ แต่ก็เดินเรือได้บังคับเรือได้นะสายยางมีอะไรที่ชำรุดหรือ